สู้บนนี้จริงเหรอ
ถ้ามันมาก็คือตายหากันหมดแล้วป่ะเนี่ย
อ๋อ
โอ้ชิชิช
กูล้มแล้ว
มันมีโดนโดน
กูจะไม่มีวันตายกูจะไม่มีวันยอมตายเจอกูอ้าวมีอันไดอิง
ตายแล้ว โอ้โห
yes
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วย
ใครทุบเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวกูช่วย
夜の始まりさ、ワニから誘惑される。このにはじけ丈夫だ。取り合いも乾杯伝えられなくても恋の始まりさ。ワニから誰かをうがって住んだ君。
สิ่งสำคัญตอนนี้คือ diamond กับ copper ตั้งแต่พวกมึงมากูก็ยังกูก็ไม่เจอไอ้ไอ้ดอมนั่นเลยไอ้เหี้ย
มันกลัวกูไง
มันจะเล่นเมื่ออยู่คนเดียวอ่ะ
มั้ง
ไม่อยาก <coughs> ทำไมไม่อยากเจอ
เออพูดถึงมันไม่หยุดเลยนะ
อยากรู้ว่ามันว่ามันจะฆ่าได้ไหมแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยฮาโร่ของโคฮารุ ในน้ำ
บ้าน
นี่กะโอ้เข้ากับปืนโคตร
เปลี่ยนละ เปลี่ยนละ
โคตรเข้ากับปืนเลยเดี๋ยวกูเปลี่ยนบ้างดีไหม
เปลี่ยนละ
มีตัวอะไรบ้างดีกว่า
เออสร้างบ้าน สร้างเล้าให้ เอ็น พี ซี
อ้ำยอดนักสร้างนี่วะ
จะทำให้มึงเป็นทาสกูตลอดไปไอ้เหี้ย
จะจะกลายเป็นตำนานแล้วคนนี้
<laughs>
ไอ้สัส
เลย
ได้อะไรวะเพื่อน
นิซ่าเนอะ
ลาโลกเหรอไอ้
อ๋อ คุณโอนิซ่าน
<laughs>
ทำสร้างกว้างขนาดนั้นเลย
แต่เอาอย่างให้มึงทำยังไง
ไม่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 ทำเฉย
ก็ไม่กว้างหรอกก็แค่ห้องสี่เหลี่ยม
เอามาเดี๋ยวช่วยวาง
ๆไป เนี่ยช่วยสร้างหน่อยกูคิดไม่ออกอะทำยังไงดี
วางเลย เดี๋ยวช่วยวางดิน
ไม่เอาช่วยสร้าง
เนี่ยมีคนช่วยวางดินหลายคนเลยเนี่ยอ้ำ
ช่วยสร้างจะกว้างไปถึงไหนแค่นี้ก็พอแล้ว
วาง เอาไม่เอา
เห็นไหม
สร้างเป็นบ้านงี้เหรอ โอ้
หายใจไม่ออก
อ้ำแกล้งอารุทำไมเนี่ย อารุเสียใจแย่เลย
วันละริวมันจะกว้างเกินไปละ
เอาไม้นี้ไม้ธรรมดา
เออ ได้ มันต้องทำยังไงวะมันต้องทำ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบบล็อกเลย
ใช่ ตรงแค่ให้มัน
เป็น ยังไงร้านขายของเหรอ
ฟาร์มไงฟาร์มยูทีซีอ่ะ ที่ให้มันไปยึดแล้วก็เอาเกิดลูก กูพูดอะไรผิดอ่ะ
ทำไม่เป็นอ่ะ กูทำไม่เป็น
<laughs>
หน่วยหน่วยคุ้มกันประธานาธิบดีอ้ำ
อืมหน่วย sniper เผื่อโดนลอบสังหาร
มีความแม่นยำสูง ยิงทุกอย่างที่เคลื่อนไหว
กูวิ่งอยู่อ่ะ นี่ไงเนี่ย
เฮ้ย
สวย
เป็นไง ประธานาธิบดีอ้ำ
เอาขึ้นเงินเดือนให้กูเลยครับให้เว้นมึงเร็วกูไม่ขึ้นให้มึงหรอก
อ้าว
สองมาตรฐานสัตว์
เงินเดือนก็ไม่ได้เผลอๆจะโดนไล่ออกอีกต่างหาก
ทำงานไม่สำเร็จไงเนี่ย
มันทำอะไรก็ผิดไอ้เหี้ย
พี่นุกเห็นก่อน พี่นุกไม่ไม่พี่นุกเห็นก่อนยิงก่อนนี่ให้ได้เงินเดือนแล้วนะ เอ้า
กูยิงแล้วเอ้าขึ้นเงินให้กูได้แล้วเอาไป
อย่ามาช่วยกูไอ้เหี้ย
ประธานาธิบดี ล้ม
อย่ามาช่วยกูไอ้เวร
เออเดี๋ยวกูทำนี้ดีกว่าอะไรวะไอ้หอคอยหอคอยคุ้มกันประธานาธิบดี
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
<laughs> ประธานาธิบดีหยิบปืนเองเลยสัส
มึงจะเอากับกูเหรอ
ผมโดนประธานาธิบดีกราดยิง
กูยิงพี่ กู กูไม่
เต็มคอกูเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหอย่างนี้กูกูต้องสร้าง Untitled ให้แล้วล่ะไปเน็ต
โดนโดนโดน
จริงต้องมีแล้วนะ
มามามาทำ Untitled เนี่ยตรงไหนดีวะ โอ้เนี่ยใช่เลยมาเดี๋ยวเดี๋ยวหาคิดก่อน
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ยาบุก
หนึ่งแป๊บหนึ่งหาวัตถุดิบแป๊บนี่ไง
เหี้ยมันรอซ้ำเกิดเลยว่า เอ้ยมันโดดลงไปแล้วเรียกมันโดดลงไปข้างล่างแล้ว
มีดินไหมมีดินไหม ดินดินดินต้องมี
อย่างน้อยกูก็เป็นคนซ่าศพมึง
เฮ้ย เอาละมาตกข้างบนเดี๋ยวนี้ นี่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 
ได้เดี๋ยว เดี๋ยวได้กลับไปหานี่อยู่
โกงอ้ำโกง
ทำได้ ทำได้แค่นี้เองเหรอฮะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนโอ้ตายเลย
มานี่เลย ทุกคนจะได้สนุกสนานกันละ
เราสงบศึกกันดีกว่า
ได้ กูหันหลังแม่งควักปืนยิงกูแน่นอน
สงบสงบแป๊บเดี๋ยวสร้างเสร็จแล้วค่อยค่อยบวก
เออ สสงบศึกกันดีกว่า
<laughs> ไปไปลักพาตัวกันดีกว่า
ลักพาตัว
บอกว่าพาพาไปพาย้ายที่อยู่ดิ
ไม่เรียกว่าลักพาตัวผมมาแกล้งรักเด็กไปสัตว์
เราไปหานะพี่นุ๊ก
เดี๋ยวลูกๆระวังนะออกไปไกลถนนระวังนะลูก จะมีแก๊งลักพาตัว ใครเป็นผู้โชคดีกันนะ
ไหนพี่นุ๊กทำตรงไหน
ทำข้างบน
ยังไงเอาตัวนี้ได้ไหมเนี่ยตัวใส่หมวก
เออ
บน
ไม่ไม่เอาไม่อยากได้โซเซล
บนบนบ้านบ้านในถ้ำอ่ะบ้าน
เอาไม่เอาเหรอ
เออไม่เอา
ใครวะ
เอาไปนู่น
เอาละคุณผมมีอะไรจะมาขายคุณนะครับคุณไปกับผมไหม
ผมไม่ไป
ผมคือ ผมผมคือมิสเตอร์บีนะครับ
เอ้ยคุณขึ้นเรือ
กูอยากสอนมิสเตอร์บีว่ะ
คุณรับเงินไปเลย
ใช่
หนึ่งล้านบาท
ใช่แค่คุณขึ้นเรือ โอเคคุณได้เงินแล้วมามากับผม ผมจะพาคุณไป
นี่
ไปทริปพิเศษที่มีแค่คุณและที่รักของคุณที่อยู่ข้างหลังนั้น
ที่รักด้วยไอ้เหี้ย ฟังแล้วใจคอไม่ดีสัสๆเลย
เจอ เนี่ย เจอแก๊งคอเซนเตอร์อย่างกูเฮีย
นี่แม่งหนักกว่าคอลเซ็นเตอร์แล้วกูว่า
คอเซ็นเตอร์ลักพาตัวไอ้
อันตรายกว่าคอลเซ็นเตอร์แล้วอ่ะ
เอากี่ตัวเนี่ย
สองตัวพอ เดี๋ยวมันก็กันเองไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวอย่าพูดดังเดี๋ยวมันได้ยินเงียบๆไว้
อ๋อเงียบเงียบเงียบโอเคโอเค
พูดดังด้วยชีสให้ไปผสมพันธุ์วัวก่อนเราต้อง
เออคุณแค่ฟังผิดครับผมไปประสบความรู้ครับคุณ
ถึงถึงบ้าน
เออคุณต้องรออยู่นี่ก่อนนะครับคุณต้องรอก่อนรอรอคุ้มข้ามก่อนเดี๋ยวผมทุบเรือให้ครับ เป็นทางกูเลยควาย
เอ็ม พี ซี โคตรทรมานเลยไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ยเบก
โอ้ยนี่มันโดนชิโรโกะนี่มา
อะไรเนี่ย
ไม่ยิงโชว์ดิ
แต่ยิงกู
ยิงไหน
เอ็ม พี ซี ตาย เอ็ม พี ซีตาย
เอา
เอา
เอา เอา
กูจะ
เอา
ผิดกฎผิดกฎบ้านเมืองอู้อู้อู้
เกิดบ้านมึง
อ้ำคู่รักหนีไปแล้วคนหนึ่งเนี่ย
อืม
อ้ำ
ใช่
คู่รักหนีไปแล้ว คู่รักทะเลาะกันอ้ำ
จับมันไว้จับมันได้เรือ
เรือกูไหนวะ
ไปไหนแล้ว
อุ้ยเฮ้ย
สองตัวเหรอเมื่อกี้
ยี่ แน่แหละ
นิดนึง
แน่เลยย้อนย้อน
ไม่ได้เลย creeper ต้อง
ขึ้นไป ขึ้นไปเร็ว ขึ้นไป
อืม
ต้องไปทุบเตียงเตียงเก่าทิ้งด้วยดีกว่า ไปไปทุบไปทุบบ้านมันดีกว่า
โอ้โหลักพาตัวไม่พอไปทุบบ้านมันอีก มีคนลอบสังหาร
มีปืนมันก็ยิงสิ
เออก็ถูกของมัน
กูยิงไม่โดน
อยากจังอ่ะพี่
โอ้ยมันรอบสังหารอีกแล้ว
โอ้โห อารมณ์แบบโยนจะกินได้ถ้าดูแล้วมือหันหันปืนกลสาดใส่
เสียงแบบนี้เนี่ย
แบบทำคอนเทนต์ไงอ้างว่ามาทำคอนเทนต์ของมิสเตอร์บี
จริงอันนี้
อ๋อเดี๋ยวคุ้มกันเนี่ยคุ้มกันมิสเตอร์บีท
เก่งเฉย
เสียงดังหน่อยนะครับนี่คือคอนเทนต์ของมิสเตอร์บี
ว่า
มิสเตอร์บูด
เคยไม่มีละอ่ะกลับกลับกลับเอาไปไปกันได้แล้วไอ้เหี้ย มึงโดนกูหลอกแล้วนี่ไม่ใช่มิสเตอร์บีนี่มันมิสเตอร์โบส ไอ้
ไอ้กูชอบมัน roleplay roleplay ไม่หยุดเลย
ไอ้ลิวหัวเราะนั้นเริ่ม อ้าวชอบอ่ะเห็นชอบดิอ้าวลงเพลงให้ดูหน่อยไงวะ
กูชอบเลยอ่ะ
โคตรชอบเลยอะ
เขาชอบ เขาชอบเลย
มึงโดนพวกกูหลอกแล้ว นี่ไม่ใช่มิสเตอร์บีส แต่เป็นมิสเตอร์โบ๊ทต่างหาก